สวัสดีครับ เช้านี้เรามาส่องหุ้น Sun Vending Technology กันครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม 2566 วันนี้วันจันทร์ตลาดเปิดนะครับ หุ้น Sun Vending Technology ชื่อย่อหุ้นคือ SVT ครับ SVT บริษัท Sun Vending Technology จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจ จำหน่ายสินค้าผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ ภายใต้เครื่องหมายการค้า Sun Vending ที่ตั้งบริษัท อยู่ในเขตยานนาวากรุงเทพมหานคร หุ้น SVT ก็อยู่ในขาลงนะครับ ข้อมูลของบริษัท SVT มีค่า PE อยู่ที่ 19.60 PBV 1.33 ปันผล 2.12% ROA 6.52% ROE 6.95% DE ratio 0.35 EPS 0.03 ค่าเบต้า 1.11 ข้อมูลของบริษัทโดยรวมก็เป็นหุ้นที่ดีนะครับ SVT ปันผล 2.12% นี่ก็น้อยไปนิดนึงนะครับ DE ratio สวยงามมาก บริษัทมีหนี้จำนวนน้อย EPS Earning per share ก็ทำได้ดีพอใช้ครับ 0.03 หุ้น SVT ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มของบริการและการพาณิชย์ จำหน่ายสินค้าผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ ภายใต้เครื่องหมายการค้า Sun Vending หุ้น SVT มีทุนจดทะเบียน 700 ล้านบาท เข้าตลาดมาเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2564 ราคา IPO 2.54 บาท ราคาพา 1 บาท มี Free Float หรือผู้ถือหุ้นรายย่อย 9,952 คน ซึ่งเป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2566 นะครับ ผลประกอบการของ SVT เข้าตลาดมาปีแรกก็มีกำไรแล้วนะครับ ปี 65 เทียบกับปี 64 บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้นจาก 66 ล้าน เพิ่มขึ้นเป็น 85 ล้าน คิดเป็น 27.86% แต่ว่าผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 ของปี 65 นี่กำไรติดลบนะครับ ลบนิดหน่อย ลบไป 9.83% พอขึ้นไตรมาสที่ 1 ของปี 66 เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 1 ของปี 65 กำไรก็ลดลงนะครับ จากเดิม 22 ล้าน ลดเหลือ 20 ล้าน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลดลง ลบไป 0.73% แต่ถ้าดูกำไรต่อหุ้นแล้วก็ยังเป็น 0.03 เท่ากันเท่าเดิมนะครับ 2 ไตรมาสหลังนี่ ทำท่าไม่ค่อยดี ก็มารอลุ้นกันว่าไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ ผลประกอบการจะเป็นอย่างไร ราคาหุ้นเป็นแบบนี้ อยู่ท้ายกราฟเลยนะครับ หุ้นอยู่ในขาลง SVT ใน Time Frame Week เข้าตลาดมาก็ เปิดเป็นแท่งเขียวทำไฮสูงสุดที่7บาท45 สตางค์ ปัจจุบันราคา2บาท36 สตางค์ ฐานที่เตี้ยที่สุดเลยตอนนี้ก็อยู่ที่2บาท28 สตางค์ กราฟอยู่ในขาลง ลงมาแล้ว 4 สัปดาห์ซ้อน แท่งสุดท้ายก็ปิดเป็นแท่งแดงครับ การจ่ายปันผลของหุ้น SVT เมื่อปี 2565 ก็จ่ายปันผล เป็นเงินปันผล 0.04 บาทต่อหุ้น ปี 66 จ่ายเป็นเงินปันผล 0.05 บาทต่อหุ้น การจ่ายปันผลก็เพิ่มขึ้นนะครับ ล่าสุดก็ขึ้นเครื่องหมาย XD ไปเมื่อวันที่ 9 มีนาคม จ่ายปันผลไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม หุ้นไม่เคยเพิ่มทุน ไม่เคยออกวอร์เรนต์นะครับ ราคาหุ้นปัจจุบัน แพงกว่ามูลค่าจริง 1.33 เท่า มูลค่าหุ้นที่แท้จริงก็อยู่ที่1บาท76 สตางค์ มูลค่าที่แท้จริงก็ อยู่ต่ำกว่ากราฟนะครับ ตอนนี้กราฟต่ำสุดอยู่แค่2บาท28 ถ้าหุ้นร่วงลงไปก็ ยังไม่ถึงมูลค่าที่แท้จริง ผลประกอบการของ SVT ในไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้ว หุ้นราคาเปิดกระโดดขึ้นไปเลยนะครับ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ขึ้นไปทำไฮสูงเลยนะครับที่4บาท10 สตางค์ แต่ก็ร่วงลงมา ปิดแก็บที่กระโดดขึ้นไป เรียบร้อย แถมยังร่วง หล่นลงมาตามทางนะครับ มาทำโลอยู่ที่3บาท2สตางค์แต่ก็ กระเด้ง rebound ขึ้นไปอีก จนถึงวันประกาศงบ ไตรมาสที่ 4 ของปี 65 รวมทั้งงบรายปีด้วย ราคาหุ้นก็เปิดต่ำๆนะครับ ที่3บาท20 แต่ว่าขึ้นไปทำไฮสูงถึง4บาท4สตางค์ แล้วลงมาปิดที่ราคา3บาท84สตางค์เป็นแท่งเขียว สูงยาวใหญ่เลย จากนั้นก็ร่วงลงมาครับ ไตรมาสที่ 4 นี่ประกาศเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 พอถึงวันที่ 9 มีนาคม ก็ขึ้นเครื่องหมาย XD แต่หุ้นก็ไม่ได้ไดลูทลงไปนะครับ เปิดปิดเป็นแท่งเขียว แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ยังเขียวต่อไป แต่ก็ร่วงลงมา แล้วก็สวิงขึ้นไปนะครับ หุ้น SVT ราคาที่สวิงขึ้นไปนี่ก็ ต่ำกว่าไฮเดิม แล้วก็ร่วงลงมาเรื่อยๆ จนถึงช่วงประกาศงบไตรมาสที่ 1 เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ หุ้นก็มี dilution effect แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ที่น่าหวาดเสียวก็คือ ช่วงที่หลุด low บริเวณนี้ครับ หลุด low 3บาท2สตางค์ลงมาแตะที่2บาท96 แล้วก็ขึ้นไปปิดเป็น doji แต่ว่าไส้ยาว กรณีแบบนี้เรียกว่า overlap สายเทรดเก็งกำไรก็คงจะยังไม่ได้ stop loss ครับ เพราะว่า overlap ลงมานิดเดียว หลังจากนั้นก็กระเด้ง rebound ขึ้นไป 2 แท่ง ดูแล้วก็เป็นหุ้นที่เก็งกำไรดีนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลง พอทำกำไรตรงนี้ได้ก็ราคาหุ้นก็ร่วงลงมา แต่ก็ไม่หลุด low ที่2บาท96 สวิงขึ้นไปอีก แต่ที่หลุด low จริงๆ ก็คือแท่งนี้ครับ แท่งสีแดงยาวเนี่ย หลุด low 2บาท96 ลงมา แล้วก็หลุดลงมาต่อเนื่อง มีพยายาม rebound ขึ้นมาในช่วงนี้ 2-3 วัน แต่หุ้นกลายเป็นขาลงแล้ว หลุด low แล้วก็มักจะหลุดลงมาเรื่อยๆ มาทำ low ต่ำสุดที่2บาท28 สตางค์เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว พอวันศุกร์ก็กระเด้ง rebound ขึ้นไป ก็เป็นเพียงการ rebound มุมมองก็ยังเป็นขาลงครับ SVT ตัวหุ้นและตัวบริษัทก็มีพื้นฐานดี story ของ SVT Sun Vending Technology เนี่ย จากภาพก็เห็นตู้จำหน่ายสินค้า story ก็ต้องอยู่ที่ตู้จำหน่ายสินค้าครับ บริษัทสบายเน็กเข้ามาซื้อหุ้น เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ไปร่วมงานไทเฟกครั้งแรก ก็เอาตู้ Vending Technology เนี่ยไปตั้ง แสดงโชว์ในงาน พอถึงเดือนมิถุนายน หุ้น SB Next หรือ TSR เก่าเนี่ยก็ทุ่มเงิน 266 ล้านบาท ซื้อหุ้น SVT เพิ่ม 10%แล้วก็ตั้งบริษัท ซึ่งเป็นบริษัทย่อย มารับผิดชอบในตู้ vending นี้ 10% นี่ก็คือ 70 ล้านหุ้นนะครับ โดยการซื้อในตลาดในระยะเวลา 6 เดือน ซื้อหุ้นแล้วไม่เกิน 3.80 บาท และถ้าได้หุ้นครบตามเป้าก็จะถือว่าเข้าไปถือหุ้น SVT เป็นจำนวน 14.26% หลังจากที่กำหนดเป้าหมายตามนี้แล้วนี่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ก็เข้าไปซื้อหุ้น SVT 0.7557% หลังจากซื้อหุ้นแล้วก็คิดเป็นการถือหุ้น 5.02% แต่เป้าหมายก็คือ 14.26% ก็ยังอีกไกลครับ ก็ซื้อไปเรื่อยๆ ซื้อในตลาด ก็คงจะไม่รีบร้อนซื้อละครับ ซื้อไปก็ราคาก็น่าจะต่ำลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้ 2.36 บาท ดูท่าทางแล้ว 2 บาท 28 สตางค์นี่ก็ไม่น่าจะรับอยู่ละครับ ยิ่งราคาถอยลงไปนักเก็งกำไรก็จะเข้ามาซื้อหุ้นเรื่อยๆ เมื่อกลับมาดูกราฟใน Time Frame Week สัปดาห์นี้ก็น่าจะร่วงลงมาต่อละครับ เพราะว่าร่วงติดต่อกันมา 1 เดือนเต็มๆแล้ว 4 สัปดาห์แล้วนี่ แต่ในทางเทคนิค Technical Analysis นี่ก็ยังไม่แนะนำให้ซื้อครับ เพราะว่ายังไม่มีสัญญาณ ตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่ ใครจะซื้อก็รอสัญญาณครับ ถ้านับจากบริเวณที่หลุด low 2.96 บาทลงมาเนี่ย จนถึงปัจจุบันนี้ก็ลดลงมาตั้งเยอะ ไม่รู้ว่าจะไปหยุดที่ราคาใด ถ้าใครจะเก็งกำไรหุ้น SVT ก็ต้องรอครับ ผลประกอบการก็ไม่ได้แย่อะไร ไตรมาส 4 ของปีที่แล้วก็ติดลบไปนิดเดียว จากกำไร 13 ล้าน กำไรลดเหลือ 12 ล้าน กำไรหายไปแค่ล้านเดียว ส่วนไตรมาสที่ 1 ของปีนี้กำไรลดลงไป 2 ล้าน ก็ลองมาลุ้นไตรมาสที่ 2 ไตรมาสที่ 3 ดูนะครับ ถ้าราคาหุ้นชะลอการลดตัวลง ก็ค่อยหาจังหวะเหมาะๆในการช้อนซื้อ อย่าไปใจร้อนครับ ดูข้อมูลโดยรวมของบริษัทแล้วก็ ROA กับ ROE เกิน 5% ขึ้นไป การขายของในตู้ vending ก็เป็นเทรนด์ของโลกสำหรับเมืองใหญ่ๆ ถึงแม้ว่าปันผลจะค่อนข้างน้อย แต่ราคาหุ้นนี่ก็ไม่แพงครับ ค่า PE ก็ไม่ได้แพงมาก แถมบริษัทยังมีหนี้จำนวนน้อย ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าลงทุน ทำการบ้านกันไปเรื่อยๆ ติดเกาะสถานการณ์ทางการเมืองไปด้วยนะครับ เช้านี้ขอให้โชคดีในการเทรด ประสบความสำเร็จในการลงทุน ทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ